สวัสดีค่ะสำหรับราศีพิจิกนะคะผู้ที่เกิด 24 ตุลาคมถึง 22 พฤศจิกายนนะคะดูตามศาสตร์ วันที่เกิดตะวันตกนะคะ การอ่านเป็นการอ่านแบบโดยรวมไม่ใช่การดูดวงแบบส่วนตัวฉะนั้นแล้วไม่อินไม่ซีเรียสจนมากเกินไปนะคะดูเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงแล้วก็จะมี3สถานะด้วยกันได้แก่คนโสดสถานะไม่ชัดเจนแล้วก็คนมีคู่อ่ะ มาเริ่มกันที่คนโสดก่อน สวัสดีค่ะสำหรับคนโสดนะคะ เป็นยังไงบ้างคนโสดที่ผ่านมา ชาว ราศี พิจิก ชาริออต จะไปไหนล่ะเนี่ย ราชินีถือเหรียญ ไปหาเงิน5ถ้วยเหมือนคุณ เอาอย่างนี้มี2กรณีกรณีแรกคุณเพิ่งมีสงครามกับผู้หญิงคนหนึ่งหรือกับใครคนหนึ่งเนี่ย แล้วในตอนนี้ค่ะคุณยังเหมือน อยากโฟกัสไปในเรื่องของ การเงินก่อนอาจที่จะมีคนหยิบยื่นในเรื่องของโอกาสหน้าที่การงานการเงินแต่มันเหมือนคุณยังลังเลอยู่ จะไปดีไม่ไปดี กรณีแรก แต่มันเด่นไปในเรื่องของคุณมีความเศร้าเสียใจหรือโทษตัวเองอะไรในบางอย่าง กับสิ่งที่คุณได้ทำลงไป มันเหมือนกับ ตัวคุณรู้สึกผิดอะไรอยู่บางอย่างหรือยังรู้สึกยึด ยังติดอยู่กับความเศร้าเสียใจอะไรบางอย่าง มันก็เลยทำให้คุณยังอยู่ที่เดิมอยู่ เกิดอะไรขึ้น3ดาบ The Star ปันมองว่านะ พื้นฐานคุณอาจที่จะอยากอยู่ตัวคนเดียวอยู่คนเดียวก็ได้ไม่มีใครแต่มันเหมือนกับมีเรื่องเศร้าเสียใจอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะกับหัวใจของคุณ มันเหมือนกับคุณรอพร้อมอะรอพร้อมรอนู่นนี่นั่นก่อนถึงจะมีความรักแต่ ทุกสิ่งทุกอย่างมันดู สายเกินไป มันเหมือนกับคุณไปปฏิเสธใครมา หรือทำใครเจ็บปวดมาแล้วคุณก็เสียใจเองประมาณนี้นะ แล้วดูในเดือนพฤศจิกายน คนโสดเป็นยังไงบ้างคะชาวราศีพิจิกนะ ราชาถือเหรียญราชาถือถ้วยเจวิล ในใจคุณมีความ เหมือนโสดไม่จริงอะค่ะในใจคุณยังมีความผูกพันหรือผูกมัดหรือผูกอะไรกันก็ไม่รู้ กับ คนคนหนึ่ง แต่คุณจะอยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆอะมันเหมือนคุณเองคุณก็คิดถึงเขาเหมือนกันนะเนี่ย เอ๊ะคุณโสดจริงหรือเปล่าพิจิก เอาอย่างเงี้ยค่ะคุณได้ไปเจอกับคนที่ค่อนข้างมีหน้าที่การงานที่มั่นคงนะแต่มันเหมือนเป็นอดีตที่ผ่านมา เดี๋ยวขอปันเปิดดูหน่อย โอเค จากตามหน้าไพ่นะคะ สำหรับคนโสดเนี่ย ปันมองว่าคุณพยายามควบคุมอารมณ์อยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆคุณอยากเททิ้งทุกๆอย่างแล้วเริ่มใหม่กับตัวเอง แต่มันเหมือนกับ คุณยัง move on ไม่ได้จากอะไรบางอย่างที่คุณกลับมาทบทวน ตัวเองว่าเฮ้ยคุณ ทำผิดตรงไหนคุณทำพลาดตรงไหน และปันมองว่านะมันเหมือนกับคุณตกตะกอนความคิดอะไรบางอย่างได้แหละแล้วคุณอยากแก้ไขในสิ่งนั้นหรืออยากพูดอยากคุยเหมือนคอยแอบดูใครอยู่บางคนด้วยอะ ซึ่งคนคนนี้คุณรู้สึกว่า เขาเองเขาก็ยังรอคุณอยู่แต่คุณมองว่าเฮ้ยเขาก็ก้าวไปข้างหน้าไปในหน้าที่การงานของเขาแต่คุณรู้ไหมว่าเขาคิดถึงคุณมากๆเลยเหมือนเขายังอยู่กับสิ่งเดิมๆเหมือนกันกับคุณเลยอะค่ะ ปัญหาที่เกิดขึ้นน่ะมันเกิดจากปัญหาเดิมๆซ้ำๆนะ ที่ตัวคุณก็ไม่ค่อยพูดไม่พูดไม่อธิบายอะไรอ่ะคุณเองคุณก็เพิกเฉยกับเขาเหมือนกัน ในเดือนพฤศจิกายนค่ะมันมองว่านะจะมีการแก้ไขปัญหากันเกิดขึ้นและ ตายแล้วความสัมพันธ์ โอเคมันจะเปลี่ยนแปลงค่ะความทุกข์ทั้งหลายอะไรทั้งหลาย มันจบลงไปเดยวมันคือการสิ้นสุดความทุกข์ในความรักของคุณน่ะจะได้มีการกลับมาพูดคุยแล้วดูดิไพ่สองถ้วยเกิดขึ้นเฮ้ยคนโสดโสดจริงเปล่า เหมือนคุณโสดไม่จริงเอาอย่างนี้ความสัมพันธ์นะคะในเดือนพฤศจิกนะคนโสดจากที่ไพ่ปันสรุปให้ จะมีการกลับมาเริ่มใหม่กันอีกครั้งแล้วการกลับมาเริ่มใหม่อันนี้คุณทั้งสองคนคือเปิดใจคุยกัน แต่ถ้าคุณปิดใจคุณเลือกที่จะปิดคุณเลือกที่จะไม่ไปแล้วคุณคิดว่าคุณโอเคไหม ที่จะอยู่กับอะไรที่ปันมองว่านะคะ ดูตัวคุณคือพิจิกคือขึ้นมา ตัวคุณต้องการอะไรจากเขาคุณคิดถึงเขามากๆอ่ะ แล้วเขาเองเขาก็คิดถึงคุณอ่ะ จากไพ่นะตามสรุปคุณจะได้กลับมาคบกันอ่ะกับคนที่เนี่ย ที่ยังอยู่ในใจคุณอ่ะ โอเคนะสำหรับคนโสด เดี๋ยวไปที่สถานะไม่ชัดเจนกันค่ะ มาต่อกันที่สถานะไม่ชัดเจนนะคะ จะเป็นยังไงเอ้ยไม่ใช่ที่ผ่านมาขอดูที่ผ่านมาหน่อยเป็นยังไงกันบ้าง5ถ้วย4ไม้เท้าเกิดขึ้นความสัมพันธ์เนี้ยมันเนิบมันช้ามันโตช้าแล้วมันเหมือนกับหนึ่งในตัวคุณมีความเศร้าเสียใจอะไรบางอย่างแล้วคุณพยายามกลับมาโฟกัสในการดูแลบ้านการดูแลญาติผู้ใหญ่การดูแลครอบครัวมันเหมือนกับคุณ มองไปในเรื่องของการเงินซะมากกว่าแต่ตัวคุณเอง energy เหมือนอยากอยู่คนเดียวเงียบๆอยากอยู่คนเดียวเงียบๆอยากอยู่กับ อะไรที่มันแบบ อันดับแรกมันเหมือนคุณโทษตัวเองอยู่ในหรือรู้สึกผิด รู้สึกผิดรู้สึกเศร้ารู้สึกเสียใจกับอะไรบางอย่างแต่ อันนี้คือมันเป็นตัวของคุณเลยแต่พอภายนอกคือโอเคคุณพยายามฮิวตัวเองโดยการอยู่กับคุณพ่อคุณแม่อยู่กับหลานอยู่กับครอบครัวนะโฟกัสในเรื่องของการเงินแต่ในใจมันมีความเหงาอยู่ลึกๆอ่ะเกิดอะไรขึ้น ราชินีถือไม้เท้า5ไม้เท้า The Wheel of Fortune ในฝั่งของเขา เขาอาจที่จะเป็นคนที่โอเคมีความ fierce มีความ fierce มีความอารมณ์ร้อนมีความใจร้อนอะไรในบางอย่างแล้วอาจจะเกิดจากทัศนคติหรือความคิดอะไรบางอย่างเล็กๆน้อยๆที่มันไม่ตรงกัน นะคะ แล้วคุณ เขาเหมือนเหนื่อยในการแบบทั้งการทำงานหรือชีวิตเขาค่อนข้างที่จะวุ่นวายยุ่งเหยิงเนาะเขาอาจจะเป็นคนทำงานฟรีแลนซ์หรือเป็นเจ้าของ เจ้านายตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขามีความกดดันอะไรบางอย่างในการทำงานเอาจริงๆเรื่องราวของคุณกับเขาเขาเองก็ไม่คาดคิดว่ามัน จะมีปัญหากันได้จากเรื่องเล็กลามเป็นเรื่องใหญ่ บางทีมันเกิดจากสิ่งที่ไม่คาดคิดนะคะ แต่มันเหมือนกับเขาพยายามยอมรับ ความจริงอะไรบางอย่างในตอนนี้ส่วนตัวคุณก็ อาจจะโฟกัสไปในเรื่องของการเงินนะ คือทั้งสองคนนะคะ มีความรัก ที่จริงใจให้แก่กันและกันนะ แต่มันเหมือนกับพูดจาหรือทำอะไรบางอย่างทำร้ายความรู้สึกกันละกันอ่ะตัวคุณพูดอ่ะตัวเขาก็ไม่ยอมแล้วต่างคนต่างเครียดต่างคนต่างยังอยู่ที่เดิมต่างคนต่างแบบ มันเป็นสถานการณ์ที่คลุมเครือค่ะ มันยิ่งพูดหรือยิ่งทำอะไรกันไปก็มีแต่พัง คือต่างคนต่างมีความอ่อนไหวไอ้ความรู้สึกข้างในอ่ะมันมูฟไม่ได้ไง อ่ะแล้วในเดือนพฤศจิกายนจะเป็นยังไงนะคะ โหคุณคิดถึงเขามากๆเลยอ่ะ แล้วคุณตัดสินใจจะทำไง คุณเองอ่ะก็ยังไม่คิดที่จะปล่อยเขาไปหรอก จากตามหน้าไพ่นะคะ มันเหมือนมี เอาอย่างเงี้ย จากตามหน้าไพ่ คุณคิดถึงคนคนหนึ่งมากๆเลย ซึ่งเขาจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตนะ แต่ คุณยังไม่พึงพอใจในบางแง่มุมในความสัมพันธ์นี้ คุณคิดว่าอะไรใหม่ๆจะดีกว่าเดิม แล้วอะไรใหม่ๆดีกว่าเดิมไหม อะไรใหม่ๆระวังว่ามันจะเป็นภาพลวงตา ซึ่งถ้าประมาทนิดเดียวคือตกเหวเลยนะ ไม่แน่ใจว่าอะไรใหม่ๆนี่คืออะไรในชาวราศีพิจิกนะคะแต่จะปันจะบอกว่าในเดือนพฤศจิกายนชาวพิจิกให้ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังให้ได้มากที่สุด บางทีแล้วอ่ะการที่เราชนะคนคนหนึ่งแต่ในใจเรารู้สึกพ่ายแพ้มันไม่ใช่การชนะที่แท้จริง แล้วฝั่งของเขาเป็นยังไงอันนี้ฝั่งของคุณนะคะ โอเคตัวเขาก็คือยังคิดถึงคุณอยู่แหละแต่เขาแบบไม่อยากเอาชนะหรือไม่อยากแบบ อะไรแล้วอะค่ะเหมือนกับอย่างที่บอกเลยคือเขายอมรับความจริงเลยว่าโอเคคุณไม่อยากไปต่อในความสัมพันธ์แล้วเขาก็จะเหมือนคนที่รักษาบาดแผลจิตใจของเขาอาจที่จะโฟกัสในเรื่องของการงานการเงิน การเปลี่ยนแปลงตัวเอง The Sun เกิดขึ้น เพราะเขารู้สึกว่า ทำอะไรไปในความสัมพันธ์ตอนนี้คุณก็ไม่ตอบรับอะไรกลับ โอเคเขามีความเศร้ามีความเสียใจอยู่นะแต่ปันมองว่าเขาเหมือนคนที่แบบว่า เหมือนเขาพยายามทำทุกอย่างแล้วจนหัวใจของเขาเจ็บปวดทำไมปันไม่เข้าข้างลูกดวงเลยอะ <laughs> เอาอย่างเงี้ยค่ะคือเขาก็จะเป็นคนที่มั่นคงนะ คือถ้าเกิดคุณออกมาจากถ้ำอะคุณจะยังเจอเขาอยู่ที่เขายังอยู่ตรงนี้ นะคะ ตัวเขาเองอะค่ะก็เหมือนโฟกัสไปในเรื่องของการสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองเหมือนกัน แล้วปันมองว่าเขาจะอยู่นิ่งๆมันเหมือนกับเขามีความฝันมีความปรารถนาอะไรบางอย่างในชีวิตแล้วเขาก็ไปโฟกัสที่ตรงนั้น แต่ตัวคุณปันจะบอกว่า ให้ระวังในเรื่องของความคิดและการตัดสินใจอะไรที่ อย่างที่บอก The Fool ขึ้นมาค่ะแล้ว The Fool สำหรับนี้คือมันตกเหว ปันขออนุญาตพูดคำว่า บางทีแล้วอะของสำคัญอะ มันหลุดมือได้ ถ้าเราตัดสินใจผิดและ ด้วยความ อย่าว่าปันกลับนะ อีโก้อัตตาหรือทิฏฐิคนเราอะค่ะ มันจะสูงมาก แต่ถ้าเมื่อไหร่เราสูญเสียอะไรที่มีค่าไปแล้ว เราจะรู้เลยว่าอีโก้อัตตานั้น มันทำลายเรา โอเคนะสำหรับคน สถานะไม่ชัดเจนขอบทสรุปในความรักของคุณชาวราศีพิจิกสถานะไม่ชัดเจนหน่อยค่ะ10ดาบ8ถ้วย1ถ้วย5ถ้วย บางทีแล้วอะโอกาสอะไรใหม่ๆที่มันเข้ามา ปันจะบอกว่ามันเหมือนกับคุณรู้สึกว่าไปตายเอาดาบหน้าแต่ก้าวดาบออกมา ให้ระวังจริงๆในเรื่องของความรักเนี่ยเพราะว่า มันส่งผลทั้งในเรื่องอื่นๆให้กับคุณ ขอวิธีแก้หน่อย วิธีแก้มีทางเดียวค่ะ Strength ขึ้นมาความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้จะดีขึ้นได้ เมื่อคุณน่ารักและอ่อนโยน และยอมรับความรู้สึกของตัวเอง ว่าคุณรู้สึกยังไงกับคนนี้โอเคนะคะสำหรับ สถานะไม่ชัดเจน ไว้เจอกันคลิปหน้าโชคดีค่ะเดี๋ยวไปต่อกันที่คนมีคู่ มาคนมีคู่ <coughs> ชาวราศีพิจิกเป็นยังไงบ้าง คนมีคู่นะคะ ตัวคุณ อ้าว แฮงแมน ราชาถือไม้เท้าสองถ้วยมันเหมือนกับคนมีคู่คุณไม่ค่อยมีเวลาให้แก่กันและกันด้วยหรือเปล่า เขาก็ทำงานตัวคุณก็รู้สึกว่าอาจจะ The Hangman มันเกิดขึ้นคือคุณเองคุณก็อยากมีเวลาร่วมกับเขาแหละแต่เหมือนกับหน้าที่รับผิดชอบมันไม่ได้เอื้อไงส่วนตัวเขาอ่ะเขาก็น่าจะยุ่งอยู่กับการทำงานแบกรับภาระหน้าที่รับผิดชอบอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเลยเหมือนคนสองคนนะคะไม่ค่อยมีเวลาให้แก่กันและกันสักเท่าไหร่นะหนึ่งดาบ Tower มีเรื่องกระทบกระทั่งกันเกิดขึ้นหรือเปล่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ แล้วก็มีเรื่องเสียอกเสียใจอะไรกันด้วยแหละคือไพ่ครอบครัวขึ้นแต่ไพ่ครอบครัวสำหรับเนี้ยค่ะมีปัญหาหรือมีอุปสรรคอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะในความสัมพันธ์ แล้วในเดือนพฤศจิกายนจะเป็นยังไง เหมือนกับคนสองคนมาเริ่มกันใหม่ในเรื่องของความรัก ถ้าที่ผ่านมามีปัญหากัน จะได้กลับมาเติมเต็มในสิ่งนั้น เหมือนการพากันก้าวข้ามผ่านความทุกข์ความผิดหวังความเศร้าความเสียใจ เขาเองเขาก็พร้อมที่จะลุยเดินหน้าในความสัมพันธ์เขาเองเขาก็ตัดคุณไม่ขาดค่ะ เราเอาคำเป็นยังไง The Star 7ถ้วย 2ดาบบางทีแล้วว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ปัญหาต่างๆอ่ะมันจะคลี่คลายลงไปเองด้วยการให้อภัยซึ่งกันและกันตัวคุณจะรับรู้ถึงปัญหาอะไรบางอย่าง ทำให้คุณเข้าใจในตัวเขามากยิ่งขึ้นหรือแม้กระทั่งคุณเข้าใจในตัวเขาโดยที่ ไม่ต้องพูดไม่ต้องอธิบายอะไรอ่ะ มันเหมือนเขารู้คุณได้รับรู้แล้วว่าทุกๆอย่างเขาทำเพื่อคุณอ่ะ แล้วคุณใจอ่อนเลยทีนี้ อ่ะเรามาดูสรุปนะคะ สำหรับคนมีคู่ชาวราศีพิจิกนะ คุณจะได้รับการรักษาบาดแผลทางจิตใจจากคู่ของคุณ คนสองคนนะคะรักกันแต่เหมือนช่วงก่อนหน้ามันเป็นอะไรที่ ดาว พฤหัส กับดาวราหูเล็งอยู่แล้วแล้วเดินวิปริตด้วย ต่างคนต่างกลับมามอบสิ่งดีๆให้แก่กันและกันนะคะมีการยอมรับมีการประนีประนอมมีการปองดองกันปัญหาอะไรที่มันเคยเกิดขึ้น มันจะได้รับการแก้ไข คุณจะได้รู้สึกว่าคุณจะได้ถือไพ่เหนือกว่าในความสัมพันธ์แหละ มีการที่คือการผ่อนคลายอะค่ะในความสัมพันธ์กันมากขึ้นต่างคนต่างเป็นกำลังใจให้กับกันและกันตัวคนของคุณก็จะทำอะไรบางอย่างให้คุณภาคภูมิใจในตัวของเขา มีความสบายใจมีความประคับประคองกันเกิดขึ้นแหละมีเกณฑ์ที่จะมีบุตรกันด้วยนะ โอเคนะคะซึ่งตัวเขาก็จะเป็นคนที่มีความรักที่มั่นคงนะเขาเองเขาก็พร้อมที่จะ support กำลังใจให้กับคุณขอเพียงแค่คุณบอกเขาเท่านั้นเอง ตัวเขาจะพยายามรักษาคุณไว้ไม่ว่าความสัมพันธ์นี้จะมีอุปสรรคอะไรถ้าพูดคุยกันดีๆมันจะเป็นความสุขมากๆเลยถ้าใจเย็นกันมากๆนะคะจะมีการปรับความเข้าใจจะได้ชดเชยช่วงเวลาที่ มันขาดหายไปโอเคนะสำหรับชาวราศีพิจิกขอให้ทุกๆคนสุขสมหวังในความรักได้รักแล้วก็ได้รับรักอย่างมีความสุขนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าโชคดีค่ะ